ตายทางไอ้ วัดไพรพัฒนาแหมคือแม่งยัง คือเป็นตาย้านโพด พัฒนา ลืมทางเลยเดี๋ยวนี้ นี่วัดไพรพัฒนาไปนี่บ่ไกลดอก เฮากลับตั้งพุ่นตัวนี้ถึงวัดไพรพัฒนาแล้วโอ้สาธ
คนบ่ค่อยหลายเด้อว่าแม่นอันนี้เนาะ
ุ มันเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยวัดไพรพัฒนา
แม่นอยู่มาไหว้มาหยังได้อยู่
นี่วัดไพรพัฒนา เราต้องมาจอดรถอยู่นี่เราก็ย่างเข้าไปเอา
ใส่เสื้อผ้าที่ใหญ่มายังอยู่บ่
เออเป็นหยังดอก
ก็ได้เนาะ
ข้ามาบุญ
โอ้
สาธุสาธุ มื้อนี้มา พาแม่มา กราบ สรีระร่างของหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์เนาะครับเนาะ ครบรอบวันเกิดคุณแม่ ใกล้สิฮอดมื้อแล้วแต่พามาก่อน <laughs> พาแม่มา กี่ปีก็แม่6 เอ้ย80 89บ่
68
ฮะ
68
เออ68 89ว่าซั่น <laughs> 89 ปี
68
2499
เออ
ไปขึ้นไปกราบร่าง กราบสรีระร่างเพิ่น
ถอดรองเท้าก่อน
ไปถอดข้างบนก็ได้
บ่
เออ ให้สวมรองเท้า ขึ้นด้านบนได้เนื่องจากพื้นร้อน แล้วก็มา ถอดข้างบนพี่ครับ มาไหว้กราบ ร่างหลวงปู่เพิ่นครับ
ชาก็ได้นะ เราไม่บูชาก็เข้าไปได้
เอาบ่ชุดหนึ่งไปไหว้
เออโอเคอันนี้เป็นชุดขอพรหลวงปู่จ้ะ
ไม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ครับ199ป่ะครับ
ค่ะ เปิดตู้เลยจ้าของหลวงปู่
อ้าว 200เลยก็ได้ไม่เป็นไรแม่ถือเอาเลยแม่ถือเอา
ได้ค่ะ สาธุ
200เลย ไป สาธุสาธุสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทโธสัทโธมหาคุโนมหิทธิโกมหาราโภอหังปูเชมิ สาธุมื้อนี้ผู้ขาพาแม่มา ย่างอ้อมก่อนแม่ย่างอ้อมก่อนเอาย่างอ้อมก่อนค่อยมาวาง เออ ไปย่างลอดลอดลอดมาทางพี่แม่มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ มานี่มานี่เออ ไป ย่างไปเถอะย่าง เออเดินไป เดินหลอดเพิ่น เดินลอดหลวงปู่ เด้อ สาธุหลวงปู่มื้อนี้ได้พาแม่มา
เออหลวงปู่
กราบมาไหว้งานวันเกิดแม่อุ้ยตำหัวอีกแล้ว <laughs> ตำหัวก็ให้โอ๊ะนี่นะ ให้โชคได้ลาภเด้อปู่ย่าตายายขีกหัวผมสองเทื่อแล้ว
สองตีน
ไป ไป
สองเทื่อกับสอง
ไป ให้ได้โชคได้ลาภถูกหวยระเบิดรางวัลใหญ่เด้อรางวัลที่หนึ่งใหญ่เด้อ มา นั่งตรงกลางในถ่ายรูปให้ โอเคหันหน้ามานี่แม่ถ่ายรูปก่อน เออ มองกล้องนะคะเดี๋ยวก็นะแม่เด้อแป๊บนึงเด้อ อ่ะถวายเลยเออ เออ โอเค อ่ะกราบเพื่อนแม่ ผมบ่ได้เอาเงินใส่แต่ถ้าถวายเอ้าผู้ชายก็บ่หยังเนาะเอาไหว้ลูก สาธุ อืม พระที่นั่ง โอ้ อ่า อ๋อ ยุ่งหลาย โอ้ใส่ไทยชีวิตโคอยู่นี่บ่ ไทยชีวิตโค
กล้วยแค่คู่ขาคุด
อืม โอ้สวยมากเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงเด้อ โอ้ไก่เจียหน่อย มา ไปเอา
ไปเอาขนมอัน
โอ้ยวันนี้ตกฝนมันตกตะวันมาเมื่อกี้ได้ไหมนี่ไปวัดไพพัฒนา โอ้
การ
นี่
มีหนู โอ้มีหนูเหี่ยว
โอ้
โอ้ยโอ้แห้งพุ่นเนาะ
ใจ
โอ้โอ้แห้งพุ่นเราพุ่นต้องก็เป็นไทยๆกันอันนี้ นี่น้ำเขาอันมีเข็มหมุด ไว้ให้เบิ่งอยู่มันขึ้นมา
ระดับน้ำเด้
เออระดับน้ำเขา